สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเซฟ KiKi4Shop นะครับ วันนี้เรามารีวิว TD Weiss Schwarz ที่เพิ่งเข้าใหม่นะของ Hololive นะครับ VTuber นะครับผม อันนี้จะเป็น Gen 4 นะครับผม ก็หน้ากล่องจะเป็นรวม Gen 4 ทั้งหมด ครับผม คนหลักๆ TD มาทั้งหมด 6 Gen นะครับผม ตั้งแต่ 0 1 2 3 4 ถึง 5 นะครับ เรามาดูกันข้างในมีอะไรบ้างก็เหมือนเดิม นี่ playmat พร้อมสอนเล่นครับ แล้วก็พร้อมชุด TD Starter Deck พร้อมเล่น พิมพ์หลังมาให้อย่างดี กันด้านหลังเป็นรอย โอเค ซึ่งในสิ่ง TD เนี่ยมันจะมีสุ่มฟอยล์นะครับ 1 ใบนะฮะ ซึ่งไม่นับรวมหน้ากล่องนะ แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะลุ้นเป็นลายเซ็นด้วย มาดูกัน ก็ถ้าสุ่มลุ้นก็คือจะเป็นลุ้นลายเซ็นของคนใน เจนนี้แหละ หน้ากล่องรวมเจน เป็นฟอยล์หนึ่ง ดูกัน น้องมังกือ 3น้องเกะมั้ง <laughs> ผมก็จำไม่ค่อยได้นะว่าใครเป็นอะไรบ้าง ขอโทษด้วย มันจะมีเสียงอะไรนิดหน่อยนะ ขอโทษด้วยครับผม ก็ชุดเดือนหน้าก็จะเป็นเดือนนี้ TD 6 เจน เดือนหน้าก็เป็นบล็อกออกนะครับผมต้นเดือนเลยนะฮะ จะเรียกเดือนหน้าดีกว่าดีหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่าต้นเดือนพอดี ใครสนใจก็ทักมาได้ครับผม มีขายคอมพิวต์นะฮะ นี่ ผมได้ฟอยล์อดลายเซ็นครับผม นี่ ฟอยล์มันก็จัดว่าสวยอยู่โอเค หมดแล้ว ครับผม วันนี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ